เอ เอส ไอ เอ เอ็น ครับ ตัวนี้ผมมาดูเองนะ ดู fact sheet หน่อยนะครับ เกษตรอุตสาหกรรมเครื่องดื่มขายอะไรวะ แปรรูปประเภทอุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์แช่เยือกแข็งส่งออกนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ รายย่อยถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นบุคคลนะครับ แล้วก็บริษัทครับ ก็ถือเยอะอยู่นะ บุคคลถือเยอะอยู่นะนะครับ ก็คงจะเป็นกลุ่มเจ้าของแล้วก็เครือญาติแหละครับ งบการเงิน นี่เกือบเยอะแล้ว สินทรัพย์ หกพัน ล้าน หนี้ สองพันเจ็ดร้อย ละนะครับ อืม กำไรโตครับ สี่ร้อยสิบแปด ล้าน สามร้อยหกสิบสอง ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้าน มันลงเห็นไหม สี่หนึ่งแปด สามหกสอง หนึ่งสามสอง มันลงไง พอมาปี หกสาม โควิด แปดร้อยสิบแปด ล้าน งงไปเลย งบโตขึ้นมาแบบกระฉูดเลยนะครับ ปันผลขี้เหร่ครับ ดูกราฟ ASIAN ครับ ปัจจุบันราคา สิบเจ็ด บาทนะครับ ราคาเส้น สองร้อย วัน เก้าบาท สิบเก้า ตังค์ โอเค เป็นหาขาขึ้นแน่นอนครับ โห วันนี้ปิดแดง เมื่อวานก็แดงเนาะ ดูภาพใหญ่หน่อยครับ โอ้ เข้าตลาดมาประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ทำราคาเตี้ยสุดอยู่ ยี่สิบสอง ตังค์ครับ แล้ววิ่งในกรอบนี้ ยี่สิบสอง ตังค์กับ สามบาท ยี่สิบเก้า ตังค์นี่ วิ่งมาประมาณ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะ กว่าจะเบรกขึ้นได้นะครับ โอ้โห ถือกันข้ามชาติเลยเนาะ ทำแนวต้านสูงสุดต้านแรกคือ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด ตังค์ครับ แล้วก็ลงมาปรับฐานนะ ลงมาปรับฐานคาดว่าไม่แน่ใจเป็น circuit break หรือเปล่ามองไม่เห็นปีนะครับ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ แต่ก็ยังดีที่จบรอบสวยไม่หลุด ยี่สิบสอง ตังค์ครับ นะครับ เราจะตีเส้นเทรนกดจาก สิบเอ็ด มาบาท ห้าสิบสาม สตางค์นะครับอ่า ปรับเป็น day จัดทรงเส้นเทรนก่อนครับ ค่อมนิดหน่อย อ่ะ นี่ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า ASIAN เนี่ย มองขึ้นตั้งแต่ สองบาทห้าสิบ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า อืม สามบาทนะ ห่างกันประมาณ ห้าสิบ ตังค์ก็ไม่เยอะครับ ดูจากที่ปรับฐานเห็นไหม ดูปรับฐานนะ มาจากเท่าไหร่นะ ฉันไปยาว มาจากเท่าไหร่ สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเจ็ด ตังค์ ลงมาปรับฐานบาทกว่า อ่า ดูนะ ขึ้นมาปุ๊บ ไม่ย่อเลย วิ่งอย่างเดียวปุ๊บ แล้วย่อมานี่เห็นไหมครับ เห็นการย่อมาเทสสองร้อยวันไหม แล้วขึ้นต่อ คำถามคือ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ ก็คุณยังไม่หลุด เก้าบาทสิบเก้า ตังค์ ใช่ครับ แต่ราคาผมให้ดูแบบนี้ ราคาที่คุณปรับฐานไว้อะ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ แต่ราคาปัจจุบันคุณอะ สิบเก้า บาท กี่เปอร์เซ็นต์ละ เออ สิบเก้า ลบ หนึ่งบาทห้าสิบสาม สตางค์ ได้เท่าไหร่ครับ คูณร้อย ได้เท่าไหร่ครับ หาร หนึ่งบาทห้าสิบสาม สตางค์ หุ้น ASIAN ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณยังจะกระโดดเข้าไปอีกไหม อืม คิดแค่นี้ก่อนนะครับ ถามว่าแล้ว ASIAN จะไปต่อไหม เอาแน่ๆตอนเนี้ย คุณจำหลักแท่งเทียนง่ายๆได้ไหม แท่งแดงเท่ากับแรงขาย แท่งเขียวเท่ากับแรงซื้อ ตอนเนี้ยแดงสองแท่งละ อ่านแนวรับครับ แนวรับแรก สิบหกจุดหก แนวรับถัดมา สิบหก บาทนะครับ แต่แนวรับหลังพิงฝาผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่ แนวรับหลังพิงฝาคือ สิบสามบาทสี่ ถ้าหลุด สิบสามบาทสี่ นี่ลงกันเละครับนะครับ เพราะเขาขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์ละ จากปรับฐานนะ อ่า สรุปแบบนี้ก่อนครับ ASIAN ครับ แนวรับกลุ่มแรกคือ สิบหก บาทกับ สิบหกบาทหก นะ นะครับ แนวรับหลังพิงฝาคืออยู่ สิบสามบาทสี่ และ สิบสี่บาทหก ถ้าหลุด สิบสามบาทสี่ นี่ลงกันเละครับ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะกราฟจะเสียทรงมากๆนะครับ มองดูนะนะครับ แนวต้านแรก สิบเก้า บาทครับ แนวต้านถ้าผ่านได้ ถ้าสมมุติเขากลับไปยืน สิบเก้า บาทได้นะครับ ก็นี่เลยครับ แนวต้านขวามือในกระดานก็คือทีละบาทครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ขอให้ผ่าน สิบเก้า ได้ก่อนแล้วยืนเขียวๆนะจ๊ะ มันถึงจะขึ้นต่อ ไม่ใช่แดงโล่ยาวเฟื้อยอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ นะครับ มองประมาณนี้นะครับ แผน ASIAN ประมาณนี้ครับ หุ้นมันสูงดูระยะย่อด้วยนะครับ เส้น ยี่สิบ วันบอกว่าอย่าหลุด สิบห้า สามสอง มันจะมองเป็นเริ่มย่อ แต่ถ้าหลุด เก้าบาทสิบเก้า ตังค์นี้เลิกคุยมันคือขาลงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือสไตล์เส้น ยี่สิบ วันและเส้น สองร้อย วันนะครับ ในสไตล์เส้นเทรนขาขึ้น ฝั่งโล สังเกตได้หุ้นที่ขึ้นแรงๆกราฟจะชัน ขึ้นแรงก็ลงแรงครับ มันก็คือนิสัยหุ้นแหละ เหมือนนิสัยคนนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ นี่คือเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโล สามเส้น หาจุดหนีได้เยอะๆหน่อย หนีแรกครับ อย่าหลุด สิบห้า บาท มองเป็นย่อ หนีที่สองครับ อย่าหลุด สิบสองบาทยี่สิบแปด ตังค์ มองเป็นย่อ หนีที่สาม อย่าหลุด แปดบาทเก้าสิบสี่ ตังค์ มองเป็นลง ทีนี้ลงแบบจริงจังเลยนะครับ ลงแบบจริงจังเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ASIAN นะครับ อันนี้ก็คือ เอฟ ซี ยังไม่ได้ขอ แต่วันนี้ผมเห็นเขาลงเยอะนะครับ เขาลงเยอะ ผมก็เลยมองว่าเขา เอ็กซ์ ดี หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่ามัน คือถ้ามันแรงขายมาขนาดนี้ครับ ถ้ามันจะขึ้นไป สิบเก้า บาทอีกเนี่ย ก็คงจะยากนิดนึงครับ ผมจึงมองย่อมากกว่าขึ้นนะครับ ASIAN ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนะครับ ขอบคุณครับ